สวัสดีครับ วันนี้ Easy Network จะนำเสนอ Product ยี่ห้อ DrayTek นะครับ รุ่น Vigor สองเก้าสองห้า ซึ่งเป็นเราเตอร์ วี พี เอ็น ที่มีประสิทธิภาพสูงตัวหนึ่งเลยทีเดียว และวันนี้ผมมี Solution มาเสนอสำหรับบางออฟฟิศที่มีพนักงานติด Facebook งอมแงมเลยนะฮะ เลยทำให้traffic ในระบบเนี่ยเยอะไปหมด เป็นสาเหตุที่ทำให้ Internet ช้านะครับ มาดูกันเลยว่าเจ้าตัว Vigor สองเก้าสองห้า เนี่ยมัน config ง่ายแค่ไหน ไปลุยกันเลยครับ Username เนี่ยครับจะเป็น admin admin นะครับ ก่อนอื่นเราต้องสร้าง keyword ที่เราจะต้องการจะ Block ก่อนนะฮะ ไปที่ Object Setting Keyword Object นะครับ เลือก Index ตั้งตั้งตั้งชื่อนะครับ Content เนี่ยเป็น Content ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ให้ตั้งเป็น Facebook เลยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยไปที่ ซี เอ็ม นะครับ ยู อาร์ แอล Content Filter Profile นะครับ เลือกโปรไฟล์ที่หนึ่งนะครับ เลือก Keyword Object ครับ ที่เราสร้างไว้ก็คือ Block Facebook นะฮะ Enable ยู อาร์ แอล Access Control นะครับ Action เลือกเป็น Block นะครับ ตั้งชื่อโปรไฟล์ก็ กดโอเคเลยครับนะทีเนี้ยก็จะไปที่ Firewall นะครับ General Setup Default Rule ครับ เลือกโปรไฟล์ที่เราต้องการจะทำนะครับ ก็จะเป็น Test Block Facebook นะฮะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองเข้า Facebook ก่อน ลองดูนะฮะว่า อันนี้คือเข้าได้อยู่นะครับ หลังจากที่เรากดโอเคไปแล้ว แล้วก็ รีบูตหนึ่งที อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะเข้า Facebook ได้หรือเปล่า โอเค อันนี้คือทำการ Block เรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียวเลยใช่ไหมครับ นิดเดียว นิดเดียวง่ายมากๆ ก็อยากฝากให้ไปมาลองเล่นดูนะฮะ เวลามี training ของ DrayTek หรือ Product ต่างๆที่ Easy Network เนี่ย จัด training ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ